เอาเป็นอันนี้ก็ได้ โอเค อันนี้นะฮะ โอเค หนึ่ง สอง สาม มา โอเค อ่ะ อันนี้ถ่ายรูปให้ดู อ่ะ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กับมือถือ Samsung Galaxy A หนึ่งเจ็ด ห้า จี นะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็คือตอนนี้เราไม่มีเครื่องให้ดู เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเครื่องเป็นเครื่องที่เราไลฟ์อยู่นะครับ เหตุผลเพราะว่าเรื่องนี้นะครับ Galaxy A หนึ่งเจ็ด ห้า จี นะครับ เป็นมือถือที่มีแรมแปดกิกนะฮะ แล้วก็มีสโลแกนก็คือโหลดไวไหลลื่นนะฮะ ปกติเราจะบอกว่าไหลลื่น อันนี้คือไหลลื่นนะฮะ นี่คือไหลลื่นๆของกล้องหน้านะครับ Samsung Galaxy A หนึ่งเจ็ด ห้า จี ครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องมือถือนะครับที่รองรับนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้เปิดไฟเราใช้ไฟข้างบนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟตรงนี้ให้ดูนะฮะ อ่า ดูสิ หนึ่ง สอง สาม นี่เปิดตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ นี่ฮะ เห็นไหม เห็นวงๆไหมฮะ นี่ฮะ อ่ะ เราจะใช้ไฟตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองถ่ายตัวเองดูก่อนนะ อ่ะ นี่คือการไลฟ์ของเรานะครับ อ่ะ ลองดูนะ ปุ๊บ อ่ะ ลองถ่ายรูปนะตรงนี้ แล้วเราก็ลองถ่ายตรงนี้ อ่า ให้ดู ให้ดูเบื้องหลังแล้วกันนะฮะ เบื้องหลังในการไลฟ์นะครับ อ่ะ โอเคฮะ อ่ะ นี่ฮะ นี่คือการไลฟ์จากกล้องมือถือ Galaxy A หนึ่งเจ็ด ห้า จี นะฮะ ปกติเนี่ยมือถือจะมีซีรีส์ต่างๆของ Samsung นะครับ จะมีซีรีส์ A นะฮะ ซีรีส์ A เนี่ยจะเห็นพวก เอ ศูนย์หก อะไรแบบนี้นะ แล้วก็จะมี เอ หนึ่งเจ็ด นะฮะ ก็เมื่อกี้เป็นศูนย์ อันนี้เป็นหนึ่งนะฮะ อ่ะ ก็จะมีอะไรพวก อ่า มีหลายซีรีส์เลยครับ แล้วก็มี อ่า ก็จะมี เอ ห้า สี่ห้าห้า อะไรอย่างเงี้ยครับ ห้าหก มีพวกนี้นะ แล้วก็จะมีมือถือที่ อ่ารองรับการใช้งานในแต่ละ tier ต่างๆนะครับ ซึ่งมือถือใน งบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ก็คือ Galaxy A หนึ่งเจ็ด ห้า จี ครับ ซึ่งมาพร้อมกับแรมแปดกิก ถามว่าตอนนี้ทุกคนได้อะไรบ้างครับ มือถือ ไม่เกินหมื่นนะครับ ได้แรมแปดกิก ได้ อ่า ปกติเมื่อก่อนเราจะได้แรมสักประมาณหกกิกใช่ไหม ตอนนี้ได้แรมแปดกิก แปดกิกกับเท่าไหร่อีกอ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แปดกิกกับสองห้าหกครับ อ่า ทีนี้มีอะไรบ้างนะฮะ จุดสำคัญที่เราจะบอกคืออะไรครับ นี่ครับ คือหน้าตานะครับ ก็คือเขาบอกว่า Galaxy A หนึ่งเจ็ด จะมี เอ หนึ่งเจ็ด กับ เอ เจ็ด ห้า จี นะครับ ซึ่ง รองรับแรมแปดกิกนะฮะ โหลดไวไหลลื่น ฉะนั้นเนี่ยผมกำลังจะบอกบอกว่าทุกคนเนี่ย ถ้าอยากจะไหลลื่นๆแบบนี้ครับ แล้วก็ได้กล้องดีๆ อันนี้เราใช้ไฟตรงเดียวเลยนะครับ เนี่ยไฟเห็นไหมฮะ ไฟที่เป็นไฟ วงแหวนนะครับ ตัวเดียวเลยนะครับอ่ะตัวนี้ก็จะทำให้ทุกคนได้ภาพสวยๆไปแบบนี้นะฮะอ่ะหน้าไม่มืดอ่ะผมลองเปิดให้ดูนะ อันนี้มันจะเป็นไฟแบบนี้นะฮะอ่ะที่ซัมซุงเขาให้มาอ่ะนี่คือปิดนะครับ นี่คือเปิดอ่ะเราอยากจะได้สีต่างๆนี่ฮะสีเหลือง ส้มครับนี่ส้มอย่างนี้เห็นไหมแล้วก็ขาวนะฮะอันนี้เปิดสูงสุดแล้วนะครับ เปิดสูงสุดเลยอ่ะทีนี้นะครับตัวนี้นะฮะก็ใช้ไมค์ของ กล้องโดยตรงเลยนะครับ เราเปิดแอร์อยู่ข้างบนตรงนี้นะอ่ะก็มีเสียง รถมอเตอร์ไซค์วิ่งนะฮะอ่ะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้ไมค์คุณก็ใช้ไมค์ได้นี่ อันนี้ไมค์นี้เราจะใช้ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์โบย่าครับตัวนี้นะครับอ่ะโปรโมทซะเลยนะฮะอ่ะจะเป็นไมค์ติดปกเสื้อแบบนี้นะฮะนี่ เป็นอย่างนี้ฮะมีติดปกเสื้อได้ หรือว่าเราจะพูดอย่างนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นไมค์อ่าแต่ว่าเราไม่ต่อไว้นะครับอ่ะตอนนี้ก็จะเสียบเป็น ยู เอส บี Type C ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ Galaxy A หนึ่งเจ็ด ห้า จี นะครับอ่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมนะฮะ A หนึ่งเจ็ด ห้า จี ทำมีอะไรนะครับ ก็คือมีสโลแกนเรื่องของ อ่าแรมแปดกิกนะครับ แล้วก็โหลดไวไหลลื่น ก็คือไหลแบบลื่นๆเลยนะครับ แล้วก็เขาส่งเป็นตัวที่อ่าเป็น ไฟวงแหวนมาให้เรานะครับ ก็คือให้เราใช้งานได้แบบลื่นๆนะฮะรวมไปถึงนะครับที่สำคัญนะครับโปรโมชั่นนะฮะ อ่าถึงวันที่ ห้า ตุลาคมนี้นะครับ หรือว่าจนของกว่าจนกว่าของจะหมดนะฮะก็คือตอนนี้ แถมหัวชาร์จนะครับ ปกติมือถือจะไม่แถมหัวชาร์จนะ อันนี้จะมาพร้อมกับหัวชาร์จ ยู เอส บี-C นะครับ ซึ่งเป็น หัวแบบนี้นะครับ หัวกลมนะครับ ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบห้า วัตต์ครับ อ่า ปกติเนี่ย อ่า เราจะได้แถมอะไรบ้างนะครับ เราจะได้แถม สายชาร์จอย่างเดียวนะฮะ จะไม่มีหัวชาร์จแถม จะต้องซื้อเพิ่ม อันนี้โปรโมชั่นนะครับ เวลาเราซื้อจะได้ตัวนี้ไปด้วยนะครับ เป็น เป็น ยี่สิบห้า วัตต์อะแดปเตอร์ครับรองรับ fast charge นะฮะ อ่า แล้วก็มีระบบที่ป้องกันเรื่องของไฟเกินอะไรประมาณนี้นะครับ ดูแลเรื่องของกำลังไฟต่างๆ และที่สำคัญนะครับ จะมีนี้ฮะ อันนี้เป็น หูฟังนะครับ ซึ่งเป็น ยู เอส บี-C ครับ อ่า เดี๋ยวนี้เราจะไม่ใช้หูฟังที่เป็น สามจุดห้า มม ใช่ไหม เป็นหูฟังที่เป็น ยู เอส บี-C นะฮะ อ่ะ อันนี้นะครับ อ่า ก็ถือได้ว่าครบเลยนะครับ อ่ะ มูลค่าเท่าไหร่นะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท เขาแถมให้ ปกติต้องซื้อเองนะฮะ อ่ะ อันนี้จะมีให้ครบๆเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็กล่องเดี๋ยวผมเอามาให้ดู อ่ะ นี่คือกล่องที่เขาให้มานะฮะ อ่า นี่ นะฮะกับ Samsung Galaxy A หนึ่งเจ็ด ห้า จี ครับ นี่ฮะ แถมอะแดปเตอร์กับแถมหูฟังนะครับ มูลค่า เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทนะฮะ นี่ และตรงนี้คืออะไรครับ ซัมซุงมีโหมดมิจฉาชีพด้วยนะฮะ ก็คือทุกคนที่ใช้มือถือซัมซุงนะครับ สามารถเปิดโหมดตรงนี้นะครับ ป้องกันมิจฉาชีพพวกกดลิงก์ต่างๆนะครับ จะช่วยดูแลเรานะครับ เรื่องของอ่าความปลอดภัยนะครับ ที่คุณใช้มือถือแล้วคุณก็ได้เรื่องของนี่ฮะ ป้องกันมิจฉาชีพครับนะเนี่ยตอนนี้ป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดีมากนะ คือว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับอ่ะมาดูส่วนของอ่าตัวเครื่องดีกว่าพอดีตัวเครื่องใช้ไลฟ์อยู่นะครับ ก็เอ่อเสียงทุกคนได้ยินตอนนี้คือเสียงจากไมค์ของมือถือโดยตรงเลยโดยที่เราไม่ได้ต่อ อ่าไมค์เสริมนะครับ ไม่ได้ต่อไมค์นอกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับ จอ Super AMOLED นะครับ อยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะฮะอ่าเก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็คือสว่างนะครับ แล้วก็แบบว่าเอ่อคุณภาพคุณสมบัติดีเลยรองรับทุกอย่าง ส่วนของ เอ ไอ นะครับ ก็จะมี เอ ไอ ส่วนของ Google ให้นะฮะ แล้วก็มีความบางของการออกแบบนะครับ ตัวของอ่า ดีไซน์นะครับอ่าถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะมีถ่ายวิดีโอที่เป็น โอ ไอ เอส นะครับ มีการสั่นให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คุณซื้อมือถือพวกนี้ คุณซื้อใช้ได้ยาวๆเลย คือถามว่าทำไมคุณต้องซื้อมือถืออีกเครื่องหนึ่ง เหตุผลเพราะอะไรครับ ปกติคุณอาจจะมีมือถือเครื่องหนึ่งอ่า อันนี้เป็น Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นมือถืออีกเครื่องที่ผมใช้อยู่นะฮะ อันนี้เราเป็นเครื่องที่ใช้ทำงานนะครับ อ่ะ พอเราไลฟ์เราอาจจะได้เครื่องอีกเครื่องหนึ่งไว้ใช้ไลฟ์นะฮะ อีกเครื่องหนึ่งเป็นใช้เครื่องตอบลูกค้า หรือว่าอ่านคอมเมนต์นะฮะ ประมาณอย่างนี้นะ เราอาจจะมีสักเครื่องสองเครื่องสามเครื่องแบบนี้นะฮะ อ่ะ ทีนี้เราจะใช้นี่ยาวคืออะไร อัปเดต โอ เอส ได้หกรุ่นนะครับ อันนี้คือแบบว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ อ่า คือใช้งานได้แบบว่า ยาวๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการใช้งาน ห้าจี นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณก็สามารถใช้งาน ห้าจี โดยที่แบบว่าราคาไม่กี่บาทต่อเดือนนะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมีความบางนะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า มิลนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูในนี้ก่อนละกันนะครับ นี่ เพราะว่าตัวเครื่องเอาไปไหลอยู่นะครับ นี่แบบนี้นะฮะ อ่า ก็จะมีสีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะฮะ อ่า ตัวนี้เขาออกแบบตัว Key Island นะ คือตัวที่เป็นรอยบาก เดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่ารอยบากไม่ได้รู้สึกว่ามันเกะกะ หรือว่ามันขัดตาละนะครับ อ่า ตอนนี้ใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้จะมีความบาง เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรนะฮะ อ่า นี่ดีเลยนะครับ แล้วก็ อ่า ส่วนของกล้องนะครับ ต้องบอกว่ากล้องมีสามตัวนะครับ อ่า สามตัวใช้อะไรบ้างครับ กล้อง Ultra Wide ห้าล้านพิกเซล กล้อง Wide ห้าสิบล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง macro สองล้านพิกเซล กล้องหน้านะครับจะอยู่ที่ สิบสามล้านพิกเซลฮะ ฉะนั้นเนี่ยทุกคน ตอนนี้อยู่กับกล้อง สิบสาม ล้านพิกเซลของเรานะครับ กับ Galaxy A หนึ่งเจ็ด ห้า จี ครับ อ่า นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ วิดีโอ โอ้โห ไหลลื่นนะครับ โอ้โห สุดใช้งานได้ดีนะครับ อ่า เรื่องของ การใช้งานความปลอดภัยต่างๆนะครับ กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสี่ นะฮะ อันนี้คือแบบ ใช้ได้เลยนะครับอ้าวพอเราดูคอมเมนต์ยังไงเอ่ย มองไม่เห็นนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ส่วนของชิปนะฮะจะเป็น Octa-Core สองจุดสี่ กิกนะฮะ ก็ การเล่นพวกดูหนังดูหนังเล่นเกมอะไรเงี้ยไหลลื่นนะครับ แล้วก็ไหลลื่นด้วยครับ ไม่ใช่แค่ไหลลื่น คือไหลลื่นไหลแบบลื่นๆเลยนะครับ นี่คือการไลฟ์แบบลื่นๆจาก Galaxy A เจ็ด ห้า จี นะฮะ อันนี้สุดๆนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้งานกับอะไร หูฟังนะครับ Galaxy Buds นะฮะ Galaxy Fit สาม นาฬิกาต่างๆเนี่ยใช้งานได้แบบว่า seamless มากๆนะฮะ ทีนี้ตัวนี้นะครับก็คืออะไร มันคือ อ่า Galaxy A หนึ่งเจ็ด ห้า จี นะครับ ตัวนี้ถ้าเทียบเทียบอะไร เอ หนึ่งสี่ ถูกไหมฮะ แล้วก็มี เอ หนึ่งห้า ฮะ อันนี้เทียบกันนะฮะ ปกติเนี่ย คือโทษด้วยด้วยสเปค เป็นกล้อง Wide ห้าสิบ ล้านบวกกับ โอ ไอ เอส อ่า อันนี้สุดๆนะฮะ สุดยอดนะครับ แล้วก็ macro สอง ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซล ได้แบตเตอรี่มา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะ โอ้ แล้วก็ชิปนี่เป็น Exynos หนึ่งสามสามศูนย์ นะฮะ อ่า ทีนี้ตัวนี้น้ำหนักแค่เท่าไหร่ หนึ่งร้อย เก้าสิบสอง กรัม เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ถือได้ว่าถ้าเทียบกับรุ่นเดิมที่ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็น เอ หนึ่ง สี่ เอ หนึ่งห้า นะฮะ อ่ะ ตอนนี้ดีกว่านะครับ สเปคดีกว่าใดๆใดๆเลยนะครับ อ่ะ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ อ่า การใช้งานเรื่องของกล้องนะครับ การมี key hardware ที่เราเรียกตัว เอ ไอ คือ Gemini นะครับ อ่า แล้วก็ในการใช้งานก็คือเรื่องของกล้องที่เป็น โอ ไอ เอส นะครับ ก็คือ อ่า ปกติเวลาเราถ่ายเนี่ยเราอาจจะมีการสั่นไหว หรือแม้กระทั่ง อ่า แสงมันน้อยอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีการแบบเหมือนเขาเรียกว่า อ่า มันเป็นการ อ่า ใช้งานที่อาจจะทำให้ภาพมันมืด หรือว่ามีการสั่นไหวหรือไม่ชัดอะไรแบบเนี้ย อ่า อันเนี้ยจะช่วยเรื่องของ อ่า ทำให้ภาพชัดเจนขึ้นในภาวะแสงน้อยนะครับ อันนี้ อ่า ยังไงถ้าเกิดว่าคุณไลฟ์จริงๆเนี่ยครับ อ่า คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าไลฟ์อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เราจะใช้ ไฟอยู่แล้วใช่ไหมฮะ อ่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะอยู่นอกสถานที่แล้วสถานที่ก็ไม่ได้เอื้ออำนวยว่ามีแสงเยอะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันเนี้ยตัวเนี้ยก็ถือได้ว่า เออ ผมว่าใช้ได้ได้ ใช้ได้ดีนะ อ่ะ ผมลองปิดไฟให้ดูนะครับ นี่ฮะ เห็นไหม นี่คือแสงปกติมีไฟข้างบนอยู่นะครับ อ่ะ ผมขยับเข้ามา นี่ฮะ อ่ะ นี่ อ่ะ แสงมันยังสว่างอยู่นะ แต่ถ้าเกิดเราเปิดไฟเห็นไหม มันก็ดีขึ้นนะฮะ อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นไฟพวก softbox อะไรต่างๆ มันก็จะ work กว่านะฮะ อันนี้ อ่ะ อันนี้เราใส่แว่นมันก็จะดู อ่าเห็นวงๆนิดนึงอ่ะก็ต้องหลบหลบมุมนิดนึงอ่ะประมาณนี้นะฮะก็มาแนะนำกันสำหรับ Galaxy A หนึ่งเจ็ด ห้า จี นะครับมือถือที่ตอนแรกเราคิดว่าเราจะทำวิดีโอรีวิวใช่ไหมแต่ว่าในเมื่อเขามีสโลแกนว่า โหลดไวไหลลื่นนะครับเราก็เอามาไลฟ์ซะเลยนะฮะแล้วเดี๋ยววิดีโอที่มาจากไลฟ์ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราเอาไปลงในคลิปอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าที่เราใช้งานเราก็เอามาไลฟ์เลยนะครับก็ตอบโจทย์นะครับแล้วก็เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้ก็เป็นเสียงที่มาจากไมค์ของตัวมือถือได้ตรงเลยโดยที่เราไม่ได้ต่อไมค์แยกเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อไมค์สักตัวนะฮะ อันนี้งบอยู่ที่ ประมาณเกือบ สามพัน บาทอาจจะดูด้วยเฮ้ยทำไมต้อง สามพัน เลยเหรอ มันไม่ใช่แค่นั้นนะฮะอันนี้คือ อ่ามีไมค์สองตัวนะครับอ่าไมค์สองตัวเนี่ยดึงให้ดูนะครับนี่แล้วก็ติดแม่เหล็กได้ด้วยนะครับแล้วก็หนีบหนีบก็หนีบได้ด้วยอันนี้แบบนี้นะฮะอ่ารีวิวอยู่ในช่องนะครับอ่านี่ นี่อ่านี่ปิดตรงนี้ปุ๊บ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือพอกดตรงนี้ปุ๊บนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะกลายเป็นไมค์เลยแล้วก็ถือไมค์พูดได้แบบนี้ก็จะเป็นแบบไมค์สัมภาษณ์ยื่นไปยื่นมาสัมภาษณ์กัน หรือไม่ก็อ่าตัวนี้จะเป็นไมค์ไง ไมค์คอมเห็นไหมฮะเรามาต่อตัวตัวขาตั้ง มันก็คือวางบนโต๊ะอย่างเงี้ยแล้วพูดอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะฮะก็ไม่ต้องถือไมค์เลยหรือว่าไม่ไม่ต้องติดเสื้อเลยก็เป็นไมค์คอมแบบนี้ได้เช่นกันอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เสียบได้ทั้งคอม ได้ทั้งมือถือนะฮะจริงๆมาเสียบอันนี้ก็ได้แหละแต่ว่าเราอยากให้เห็นว่า ไมค์ตัวเนี้ยของกล้อง Galaxy A หนึ่งเจ็ด ห้า จี เป็นยังไงนะฮะสวัสดีท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับอ่ะนี่ก็คืออ่าการไลฟ์จากมือถือ Galaxy A หนึ่งเจ็ด ห้า จี นะฮะที่ต้องบอกว่าเริ่มต้นนะครับอยู่ที่มัน เจ็ดพัน กว่าบาท ถ้าเกิดว่าคุณซื้อจาก Shopee อะไรเงี้ยฮะเนี่ยตอนนี้คือถ้าเราเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยมันจะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สิ่งที่คุณจะได้นะครับคุณจะได้หูฟัง ยู เอส บี ซี แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จ ยี่สิบห้า วัตต์ครับ อ่ะตอนนี้จะแถมไปเลยนะครับมูลค่า เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆครับคือเขาเริ่มแถมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับจนกว่าจะหมดแต่ว่าในกำหนดเขาเขาเห็นบอกว่าวันที่ ห้า ตุลาคมนะครับก็นู่นยาวๆเลยแต่ยังไงรีบก่อนเพราะว่าถ้าหมดก็หมดนะครับทั้งหมดเนี่ยเขาจะไม่ได้ เขาจะไม่ได้แถมนะฮะอ่าทั้งหมดเขาจะไม่ได้แถมนะ อ่าเดี๋ยวเราให้ดูละเอียดให้นะว่าเขาแถม อ่าจะมีตัวนี้สิอ่านี่นี่ <coughs> อ่าฮะ นี่ครับ ของแถมมีจำนวนจำกัดนะครับ อันที่อันนี้ที่เราบอกนะก็หัวชาร์จยี่สิบห้าวัตต์แล้วก็หูฟังนะครับ มูลค่าอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท เขาบอกว่าสินค้าแถมรวมอยู่ในกล่องนะฮะอ่าแต่ว่าอันนี้เป็นผม ผมผมได้มาก็คือเป็นกล่องตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น อ่าอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นหูฟัง ยู เอส บี ซี นะครับ ถือได้ว่าครบเลย อันนี้ต้องบอกว่าไง สมมติว่าคนที่อ่าเขาเรียกว่า ไลฟ์ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ซื้อใหม่นะฮะ เราใช้หูฟังเนี้ยเสียบกับ ยู เอส บี ซี ของเครื่อง แล้วเราก็เอามาใส่หูฟังเนี้ย ไมค์เนี่ยมันจะมี small talk ใช่ไหมฮะ เนี่ยแบบเนี้ยจะมี small talk ตรงนี้นะ ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ไมค์เป็น อ่าใช้ small talk เป็นไมค์ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่อยากจะไลฟ์ในงบไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท คุณหามือถือมาเครื่องหนึ่ง Galaxy A เจ็ด ห้า จี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกหรือหนึ่งร้อยสองห้าหก กิกก็ได้นะอ่ะแล้วก็ซื้อรีบซื้อเลยนะครับซื้อช่วงนี้ก็จะมีหูฟังมาให้ด้วย มี อะแดปเตอร์มาให้ด้วย คุณไม่ต้องซื้ออย่างอื่นเพิ่มเลยนะครับ คุณเอาไปมือเป็นมือถือที่เอามาใช้ไลฟ์ได้สบายๆเลยครับเพราะว่าถ้าคุณยังไม่ซื้อใหม่นะ ไม่ซื้อใหม่ไร้สายเงี้ยอ่ะคุณก็เอาอันนี้สิเนี่ย อืม นี่ฮะ หูฟัง เสียบปุ๊บแล้วก็เป็น small talk อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้เป็นหูฟังอีกอันหนึ่งเป็น อันนี้เป็นอาซากิแต่ว่าต่อคอมอยู่ อ่า เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไง อ่าแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะ อันนี้มันเป็นหูฟังประมาณนี้แหละนะ อ่า แต่อันนั้นของของเป็นของรีวิวเราก็เลยไม่ได้แกะนะครับ เนี่ย อันนี้ของยี่ห้อ Y นะครับ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นหูฟังแบบ in ear แต่ว่าอันนี้จะเป็น earbud นะครับ อันนี้สมมุติว่าเราใส่อย่างนี้ อ่ะ ปกติเราไลฟ์เราอาจจะไม่ได้คุยกับคนอื่นใช่ไหม แต่จริงก็เราก็เรียกคนอื่นมาคุยได้ แต่ว่าเหตุผลคืออะไร มันมีไมค์ตรงนี้ฮะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไมค์ตัวนี้มานะครับ มันสามารถที่จะเป็นไมค์ในการไลฟ์ได้เลยฮะ คุณก็จะได้เสียงแบบชัดๆเลยเนี่ย แต่ว่ามันไม่ต้องอย่างนี้นะ อันนี้มันมันก็อาจจะมีเสียงพุบพับพุบพับนะ แต่ว่าประมาณนี้ได้นะครับ อันจริง ๆ อันนี้สายมันน่าจะพอได้อยู่นะ สายมันน่าจะประมาณสักสองเมตร ตัวนี้มันจะเป็น Super Bass Earphone with ไมค์นะครับ ประกันหนึ่งปีนะฮะ อันนี้สำหรับแถมห้ามจำหน่ายนะฮะ เป็นสีขาวนะอ่าตอนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ ความยาวของสายนะฮะอ่าถือได้ว่าดีเลย หรือว่าใครอยากจะหาเป็น อ่า หูฟังไร้สายนะครับ อันนี้ผมใช้ของ Baseus อยู่นะฮะอ่า Baseus Bass บี พี วัน Pro ครับ อ่า นี่ฮะอ่าผิดด้านนะฮะ นี่ ก็จะเป็นหูฟังไร้สายซึ่ง อ่า นี่ครับ ให้ดู เป็น in-ear อย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ อย่างนี้ใส่นี้เลย สายนี้เลยนะครับอ่ะอย่างนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะหาแบบหูฟังไร้สายมาใช้ ตัวเนี้ยหลักร้อยนะครับอ่ะดีมากๆเลยครับ หลักร้อยเลยใช้งานได้ดีนะอ่ะนี่คือเบสุสครับ อ่ะทีนี้ก็จะมาแนะนำกันแล้วแหละว่าใครที่อยากจะหามือถือมาใช้งานพ่อค้าแม่ค้าอยากเอามาไลฟ์นะฮะตัวนี้ใช้แค่ไฟวงแหวนนะครับ นี่เห็นตรงสะท้อนวงแว่นไหมไฟวงแหวนอันเดียวนะครับ มีมีจอคอมอยู่ มี อ่า ไฟข้างบนอยู่ แค่นั้นเลยนะฮะไม่ได้มีไฟสตู softbox ใดๆอยู่ตรงนี้นะฮะอ่ะและก็นี่ก็คือ Galaxy A สิบเจ็ด ครับ กับ Galaxy A สิบเจ็ด 5G สำหรับคนที่อยากจะหามือถือหลักพันนะครับ เริ่มต้น เจ็ดพัน กว่าบาทนะฮะ เป็นแปดกิกครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ใช้ได้ละสำหรับคนที่เอามาใช้ไลฟ์ถ้าถ่ายวิดีโอก็แนะนำมา สองห้าหก ดีกว่านะครับ ก็จะเป็นแปดกิกครับ สองห้าหก นะครับ ก็ยังอยู่ในราคาหมื่นไม่ถึงหมื่นอยู่ดีนะฮะ แล้วที่สำคัญนะครับ ก็ยังได้ อะแดปเตอร์ ยี่สิบห้า วัตต์ได้ นี่ฮะ อ่ะ หูฟังฮะ เพราะอะไร หูฟัง ยู เอส บี ซี พอไปเสียบกับเครื่องใช่ไหม มีไมค์ด้วย เราก็เอาไมค์มาใช้ไลฟ์ได้นะครับ อันนี้ก็เอามาแนะนำกันสำหรับคนที่สนใจนะครับ นี่เลย Galaxy A สิบเจ็ด 5G โหลดไวไหลลื่น แรม แปด กิก ไอ พี ห้าสี่ นะครับ มีโหมดป้องกันมิจฉาชีพ อัปเดตได้ หก ปีเลยครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึง การใช้งานเนี่ย แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ จอ หกจุดเจ็ด นิ้ว รองรับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Super AMOLED จอสวยคมนะฮะ สว่างสดใสนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ มีโหมดป้องกันมิจฉาชีพนะฮะ อันนี้แนะนำเลยกับตัวนี้ครับ Galaxy A สิบเจ็ด 5G สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมด้วยนะครับ บ๊ายบาย เอาปิดไฟก่อนนะ แตนแตน อืม บ๊ายบาย ไปแล้วครับ